เช้าวันนี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยดูเหมือนว่าจะมีแรงยืนอยู่พอสมควรนะคะ ล่าสุดยืนอยู่ที่ 1,639.51 จุดนะคะ ประคองตัวในระดับนี้แนวโน้มการลงทุนต่อไปจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พงศ์ครับ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับครับผม
ครับผมวันนี้หุ้นไทยลงไปทำจุดต่ำสุด 1,635 จุดนะครับมีโอกาสลงต่อไหมหรือว่าควรจะต้อง
ครับ
rebound ได้แล้วฮะ
แนวรับพอดีเลยนะครับ1635นะครับก็ จะ rebound ไหมยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าประเด็นคือน่าจะหยุดลงในระดับหนึ่ง นะครับหลังจากที่เราก็ปรับฐานตามดาวโจนส์ลงมานะครับเราก็ลงมาจาก 1,682 จุดนะครับ
ครับ
ก็ลงมาพอสมควรแล้วแล้วก็คือดาวโจนส์ก็มี รูปแบบ reversal pattern แบบ hammer สวยงามนะครับ hammer ที่งดงามมาก
อืม
หลีกเลี่ยง Black Monday ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
กลายเป็น White Monday ไปเลย นะครับ
อืม
ก็น่าจะหยุดลงกันได้เลยของเราจะ rebound ไม่ต้องรอดูนิดนึงนะครับ ครับเพราะว่า ของเรามันขาดปัจจัยบวกที่ชัดเจนหลังจากที่ประกาศงบแบงก์ออกมาซึ่งก็ออกมาสวยงามนะครับแล้วก็มีแต่ก็ไปเกิด sell on fact นิดหน่อย 2-3 วัน
ครับ
วันนี้ก็เริ่มกลับมาซื้อแบงก์กันใหม่ทีนึง
อืม
ครับ
ค่ะถ้าเรามองจากปัจจัยเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะคะถ้าหากว่าผ่านพ้นเรื่องนี้ไปน่าจะลดความผันผวนในตลาดหุ้นไทยลงได้ไหมคะแล้วเรามองยังไงบ้างนะคะ
ครับ มันคง price in เข้าไปอยู่ในดาวโจนส์เมื่อคืนนี้แล้วนะครับลบไป1,000 จุดแต่ว่ามันก็ลบล้างด้วยการตีกลับมาแล้ว
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยดาวโจนส์ ลงหนักจริงๆ NASDAQ ลงหนักกว่านะครับเพราะว่าเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่ sensitive ต่ออัตราดอกเบี้ย
ครับ
แล้วของเราเองที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ขึ้นแล้ว จริงๆแล้วเราไม่มีหุ้นเทคโนโลยีเลยด้วยตลาดหุ้นไทย
อืมอืมอืมครับ
นะครับเพราะนั้นมันก็เลยจะไม่ค่อย ผันผวนมากนักนะครับ
ครับ ในเชิงกลยุทธ์ตอนนี้เราให้แนวรับแนวต้านของหุ้นไทยไว้สักประมาณเท่าไหร่ดีครับ
แนวรับตัวสำคัญตรงนี้เลยนะครับ1635ถ้าไม่อยู่จริงๆอาจจะต้องลงไป 1,615 นะครับแต่ดูในเบื้องต้นน่าจะเอาอยู่นะครับ1635แล้วประเด็นว่าจะ rebound หรือไม่ rebound ต้องดูกลุ่มแบงก์นะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าวันนี้เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาแล้วจะซื้อหนักไหมในเมื่องบประมาณสวยขนาดนี้ราคามันควรจะขึ้นมากกว่านี้นะครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วข้างบนล่ะครับมองไว้เท่าไหร่ครับ
ข้างบน แล้วก่อนนะ1653ก่อนนะครับ1653แล้วก็1680ครับ
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เราจะ sideway อยู่ประมาณนี้1630ถึง
ครับ
1680นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วพอคาดหวังเกี่ยวกับผลประกอบการนะคะของกลุ่มถัดๆไปที่จะเข้ามาช่วยพยุงดัชนีพอมีบ้างไหมคะ
ก็ตลาดก็รับรู้หมดแล้วนะครับในกลุ่มของกลุ่มพลังงานกลุ่มครอบครัวปตท.งบก็น่าจะออกมาดีเพราะราคาน้ำมันก็ยังอยู่ในระดับสูงแต่ก็ไม่เล่นเลยนะ
อืม
รอบนี้ไม่เล่นเลยเล่นแต่กลุ่มแบงก์กลุ่มเดียวเลยนะครับที่เด่นๆนะครับครับ
ครับ อืม ถ้าตรงนี้อยากจะซื้อหุ้นทยอยสะสมไว้พี่สมพงษ์แนะนำเป็นหุ้นตัวไหนกลุ่มไหนครับ
ชอบจริงๆเลยที่ outperform ในแง่ทางเทคนิคและพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นแบงก์กรุงเทพนะครับ
ครับ
แบงก์กรุงเทพที่ตอนต้นเนี่ยเขาไทยพาณิชย์กับ K-Bank เข้าไปสู่ดิจิตอลกันแล้วนะครับไปสู่หุ้นเทคโนโลยี กลุ่มแบงก์กรุงเทพก็ไปคุยกับแบงก์ชาติแล้วนะ
ครับ
อืม
ตอนแรกนึกว่าเขาจะไม่ทำนะนึกว่าเขาจะแบบอนุรักษ์นิยมเขาก็ทำเหมือนกันนะครับก็เลยกลุ่มแบงก์ก็เลยดูโดดเด่นตอนนี้ที่เด่นๆเลยเห็นชัดๆก็จะมีไทยพาณิชย์
ค่ะ
K-Bank แล้วก็แบงก์กรุงเทพไปคุยกับแบงก์ชาติละ
ครับ
ตัว KTB ก็ทำด้วยนะครับ KTBX เหมือนกันนะครับใช้โปรเจกต์ของ KTB เนี่ยสปีดโบ๊ทนะครับ
อืม
ใช้คำมาหรูๆกันทั้งนั้นเลยนะตัวละตัวนะครับก็เลยทำให้กลุ่มแบงก์ดูโอเคนะครับ
ครับ
ค่ะเราทำยังไงดีคะกับกลุ่มไฟฟ้านะคะที่คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของรถ EV ที่ค่อนข้างมาแรงในช่วงเวลานี้อะค่ะ
ใช่ เมื่อวาน EA นี่ volume สูงสุดในรอบเดือนเลยนะครับ volume เข้ามาค่อนข้างเยอะประเด็นทางเทคนิคเนี่ย
ค่ะ
EA เนี่ยต้องทะลุ100 บาทให้ได้เพื่อที่เข้าสู่ขึ้นขาขึ้นอีกระลอกหนึ่ง
ครับ
นะครับ EA เนี่ยเขาก็เด่นชัดนะครับว่ามีทั้งแบตเตอรี่ด้วยทำรถไฟฟ้าด้วย ก็เป็นตัวไม่กี่ตัวในตลาดหุ้นที่มีเรื่องรถไฟฟ้าอยู่ก็เลย EA ก็เลยดูโอเคสุดครับ
อืมครับช่วงนี้แนะนำเป็น trading ระยะสั้นหรือว่าถือกลางถึงยาวได้ฮะ
อ๋อ trading ครับ trading ขึ้นขายลงซื้อ
อืม
มันไม่ไปไหนครับ
ครับ ครับ
ค่ะความสดใสที่เราเคยคาดหวังกันไว้นะคะ 1,700 หรือว่าเหนือกว่านั้นมันยังอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่อยู่แล้ว
<laughs> ไม่อยู่แล้วเหรอคะสำหรับปีนี้ 2565
ไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ trading ไปก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ อ่า
เรื่องดอกเบี้ยค่อนข้างเรื่องเงินเฟ้ออเมริกาค่อนข้างซีเรียสอยู่พอสมควร
ค่ะ
ครับ
นะครับซีเรียสมากนะครับเพราะว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันอเมริกามันเจอเงินเฟ้อ 6-7%
อืม
นะครับเมื่อก่อน 4% ก็กลัวกันแทบตายแล้วนี่ขึ้นมา 6-7% มันเยอะพอสมควร
อืม
แล้วก็ ตรงนั้นก็ค่อนข้างจะซีเรียสแต่ว่า ตอนเขา happy enjoy กันทำ all time high เราก็ไม่ได้ขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
เราก็ตอนเขาลงเราก็เลยไม่ได้ลงเยอะมากครับ
อืมอืมอ่ะโอเคได้ครับได้เป็นไอเดียในเรื่องการลงทุนปีนี้ก็อาจจะเน้น
ค่ะ
trading ไปก่อนเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ตลาดกันเป็นระยะระยะวันนี้ขอบคุณพี่สมพงษ์นะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมอ้าว
ค่ะ
1,700 1,800ไม่ต้องลุ้นแล้วใช่ไหมฮะ
อืม <laughs> รอปัจจัยสนับสนุนแล้วกันนะคะ